นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 698 กับชื่อตอน เผยแพร่ part 3เปิดภาพมาที่ชายวัยกลางคนนะครับ ที่จ้องมองไปที่ภูเขาทองนะครับ เขานั้น มองดูผู้คนที่หายไปในม่านพลังท้ายสุดแล้วเขาก็หันหลังก่อนที่จะจากไป เขาไม่ได้คลั่งไคล้หลงไหลเหมือนกับผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นแค่ผู้มาเยือน จนกว่าจะถึง2 วันต่อจากนี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะรออยู่ที่นี่ ในทางกลับกันผู้ฝึกยุทธที่ไม่ถูกเลือกยังคงไม่จากไปไหน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ชื่นชมหรือฟังหนทางที่ปรมาจารย์แห่งจินติงซาน เผยแพร่มากับหูก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็จะขออยู่ต่อ หลังจากเดินทางผ่านมานะครับ ผู้ฝึกยุทธก็ได้ เดินทางขึ้นไปบนภูเขา ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าแม้แต่น้อย พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ที่ได้เห็นถ้าหากมองในแง่ความสูงชันภูเขาทองไม่ได้มีอะไรที่สูงไม่ได้มีความสูงเหมือนกับสามสำนักอย่างสำนักหยุนเทียนลั่วภูเขาทองจินติงซานแห่งนี้มีสาวกไม่มากนัก มันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับทั้งสามสำนักนะครับ ที่มีสาวกมากกว่าหลายหมื่นคน แม้จะมีแค่ภูเขาลูกเดียว แต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ชาวจินติงซานนั้นถูกเคารพนับถือไปทั่วทั้งโลกหล้า เมื่อผู้ฝึกยุทธขึ้นไปบนภูเขาทองได้ครึ่งทาง พวกเขาได้เห็นชายผู้ใส่หน้ากากสีเงินจากศาลาแห่งหนึ่ง ใช่แล้วชายคนนั้นกำลังมองดูผู้ฝึกยุทธ ทั้งหลายที่ห่างไกลในขณะที่เอามือไขว้หลัง <coughs> นั่นมันเล่งลั่วชายผู้เคยมีชื่ออยู่บนอันดับสูงสุดของบัญชีดำ ตอนนี้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของจินติงซานแล้วคนที่พูดแนะนำนั่นก็คือเฉินเหลียงสู่คนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของบัญชีขาวนั่นเอง เฮ้อเฉินเหลียงสู่ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้เรื่องจินติงซานดีเลยนะ ข้าก็แค่จดจำใบหน้าของพวกเขาให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องผิดพลาดอีก ข้าได้เรียนรู้แล้วว่า ในอดีตนั้นการตัดสินคนด้วยรูปลักษณ์มันไม่ใช่เรื่องดี เฉินเหลียงซูนึกถึงเรื่องเมื่อ1 ปีก่อนนะครับ วันนี้เขาสามารถจดจำใบหน้าของชาวจินติงซานได้ทุกคนอย่างแม่นยำ เป็น FC ตัวจริงของจินติงซานนะครับที่หาผู้ใดเปรียบเทียบไม่ได้ แม้แต่คนที่เพิ่งเข้าร่วมไม่มีข้อยกเว้นเฉินเหลียงซูภูมิใจในความรู้ที่ตนมีมากกว่าใครนะครับ เขาภูมิใจในความรู้ที่มีเกี่ยวข้องกับจินติงซานมากกว่าใครๆ เจ้าเองก็มีชื่ออยู่ในลำดับขาวลำดับสูงสุด เจ้าก็อยู่ในระดับเดียวกับผู้อาวุโสเล่งลั่วก็ว่าได้ ทำไมเจ้าไม่ไปทักทายเขาล่ะ เฉินเหลียงซูนะครับ ตอบกลับอย่างงุ่มง่าม หยุดล้อเล่นได้แล้ว เจ้าคิดจะล้อเลียนข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไปถึงจุดสูงสุดด้วยความแข็งแกร่งของตัวเอง ส่วนเขาไปถึงจุดสูงสุดด้วยความแข็งแกร่งของตัวเอง ส่วนข้าไปสู่จุดสูงสุดด้วยการโอ้อวดเท่านั้น <laughs> ทุกคนที่ได้ยินต่างก็หัวเราะเยาะเขา ในตอนนั้นก็ได้เห็นเด็กสาวสองคนที่บินบนฟ้าผู้ฝึกยุทธหลายคนสับสน เอ๋ห้ามบินโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ใช่หรือไงกัน เฉินเหลียงซูเป็นคนแรกที่เริ่มพูดอีกครั้ง ไม่ต้องแปลกใจไปสาวน้อยผู้สวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นผ้าไหมสีแดงก็คือศิษย์คนที่9สาวน้อยอีกคนจะต้องเป็นน้องสาวของนางไม่ผิดแน่ อย่าได้คิดสบประมาทพวกนางด้วยเหตุผลที่พวกนางทั้งคู่อายุน้อยเด็ดขาดในจินติงซาน สาวกที่ได้รับความใส่ใจมากที่สุดกว่าใครก็คือศิษย์คนที่9ทุกสิ่งที่นางทำล้วนแล้วแต่ได้รับข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นการกระทำทุกอย่างของนางทั้งสองนั้นล้วน การกระทำของนางนั้นล้วนแล้วแต่ได้รับการให้ท้ายจากศิษย์พี่และผู้เป็นอาจารย์ของนาง หมายความว่าทุกคนจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องสาวน้อยคนนั้นสินะ เด็กสาวทั้งสองคนยังคงโบยบินอยู่บนท้องฟ้าอย่างสง่างาม แม้ว่าจะยังดูเด็กนะครับ แต่ความสง่างามที่นางมีไม่ได้ด้อยไปกว่าใครแต่ที่สุดแล้วก็ไม่มีใครคิดอิจฉาสาวน้อยคนนั้นที่กำลังโบยบินอยู่ เฉินเหลียงซูหยุดเดินเขาเฝ้ามองหอยสังอยู่ที่ อยู่ข้างหยวนเอ๋อนะครับ ก่อนจะเริ่มสแกนจดจำใบหน้ารูปลักษณ์ของนาง ตัวเขานั้นยังไม่รู้จักหอยสังแต่การที่นางสามารถอยู่ที่นี่ได้นางต้องไม่ใช่สาวน้อยธรรมดาแน่ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายยังคงเดินต่อไป และนี่ก็คือท่านศิษย์ลำดับ8แห่งจินสิงซานเจ้าของสมญานามจอมปีศาจชูหงก้งยังไงล่ะ ในตอนที่เขามีพลังอยู่ในขั้นเสินถึงในตอนนั้นเขาก็ได้กลายเป็นหัวหน้ากลุ่มของหุบเขาพยัคฆ์มาแล้วเขาถือเป็นคนสำคัญ ของศิษย์คนโตและท่านศิษย์คนที่7ใครบางคน เขาถือเป็นคนสำคัญของศิษย์คนโตและศิษย์คนที่7เฉินเหลียงซูยังคงสาธยายต่อไปใครบางคนได้พูดขึ้นพ่อของท่านศิษย์คนที่8ได้ต่อสู้กับ ชนเผ่าทั้ง7ในการต่อสู้ที่เมืองมณฑลเหลียงด้วยพ่อของเขาเป็นยอดฝีมือผู้ที่มีพลังอวตาร8กีบเช่นกัน ชื่อของเขาถ้าหากข้าจำไม่ผิดเขาคงมาจากลัทธินักบุญโบราณทุกคนที่ได้ฟังนะครับถึงกับหันไปมองเจีย ไค ผู้ที่เรียกตัวเองว่าเจ้าลัทธินักบุญโบราณเจียไคเดินผ่านผู้ฝึกยุทธคนอื่นก่อนที่จะมองไปที่จินเหลิงซูอย่างระมัดระวังข้าขอทราบชื่อของเจ้านั่นจะได้ไหม ไม่รู้ข้าจำไม่ได้ส่วนชื่อของข้านะ มีนามว่าเจียงเหลินซูเจียงเหลินเสือทักทายไปเอ๋เจ้าบอกว่าพ่อของท่านศิษย์คนที่8มาจากลัทธินักบุญโบราณอย่างนั้นเหรอถูกต้องข้าขอทราบชื่อเขาได้ไหมข้า ขอถามอีกครั้งเจียเคยตาม หลังจากที่นึกสักพักนะครับเฉินเหลียงซูก็ได้ตอบไปดูเหมือนว่าจะชื่อ สู้เทียนหยวนอะไรนี่แหละคำตอบนะครับ ไปที่หูของเจียไคยังไงซะการเอ่ยชื่อคนอื่นโดยไม่เปิดเผย เป็นการไม่แสดงความเคารพรูปแบบหนึ่งนะครับเขาจึงเลือกกระซิบไปที่ข้างหูสู่เทียนหยวนเมื่อเจียไคได้ยินชื่อนี้เท่านั้นแหละครับดวงตาของเขาก็เบิกกว้างเขาโซเซถอยหลังเล็กน้อยเฉินเหลียงซูที่เห็นแบบนั้นก็ถามกลับไปเจ้าเป็นอะไรไป เขาก็เป็นเจ้าลัทธินักบุญโบราณเจียไคไงใครบางคนตอบเฉินเหลียงซูฉุกคิดขึ้นมาได้เฮ้สู่เทียนหยวนเองก็มาจากลัทธินักบุญโบราณและเจ้าก็เป็นเจ้าลัทธิโชคชะตามักจะเล่นตลกกับเราเสมอระวังตัวได้ระวังตัวด้วยล่ะเฉินเหลียงซูพูดเสร็จก็ส่ายหัวก่อนจะตบบานะครับของเจียไคอย่างเห็นใจ และแล้วหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงยังห้องโถงของจินถิงซานสือวูหยาและหมิงซื่อไม่ได้สนใจอะไรกับการสนทนาของพวกเขาสือวูหยายังคงสั่งการให้ใครบางคนนะครับเป็นผู้นำในการ เดินทางไปยังศาลาทางเหนือก่อนที่จะแยกตัวจากไปณศาลาตะวันออกลู่โจไม่ได้ทำสมาธิกับคัมภีร์สวรรค์สิ่งที่เขาทำนั้นตอนนี้มีเพียงอย่างเดียวก็คือการยกระดับพลังวรยุทธ์เจ้าของร่างเดิมจีเตียนเต้าได้ขยายจุดลมปราณไปจนถึงจุดสูงสุดของขั้นดอกบัวแปดกีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นสิ่งที่ลู่โจต้องทำมีเพียงการพัฒนาพลังและร่างกายของตัวเองให้กลับไปสู่จุดสูงสุดนั้นก็เท่านั้นที่ผ่านมาลู่โจไม่เคยพบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเลยแม้แต่น้อยส่วนปัญหาอายุขัยที่เคยเป็นขีดจำกัดของจีเตียนเต้าก็ถูกแก้ไขแล้วความเร็วในการฟื้นฟูและการฝึกฝนของลู่โจรวดเร็วขึ้นมาก สือวูหยาเดินมาถึงตาอาจารย์ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายมาถึงแล้วขอรับหลังจากนั้นเขาพูดต่อนอกจากนี้ข้ายังตัดสินใจให้เจียไคเจ้าลัทธินักบุญโบราณขึ้นมาที่นี่ด้วยลู่โจหลับตาข้ารู้แล้ว งั้นถ้าไม่มีอะไรข้าขอตัวก่อน ถ้าหากผู้เป็นอาจารย์ของเขาไม่ได้สั่งการนั่นก็หมายความว่าการตัดสินใจของเขาได้รับการยอมรับสือวูหยาคาดเอาไว้แล้วสือวูหยาเพิ่งจะออกจากศาลานะครับได้พบกับเจียไคเจ้าลัทธินักบุญโบราณเขาเดินทางมาที่นี่ด้วยการนำทางของฟานสงเจียไคสังเกตเห็นสีหน้าของสือวูหยานะครับก่อนพยักหน้าโค้งคำนับให้เจียไคจากลัทธิโบราณยินดีที่ได้รู้จักท่านจิตเกิดอะไรขึ้นสือวูหยาถาม สู่เทียนหยวนคือพี่ชายของข้าในระหว่างนั้นเรามีเรื่องขัดแย้งกันข้าสงสัยว่าท่านจะช่วยให้ข้าไปพบกับเขาได้หรือเปล่าเจียไคถาม ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นข้ามีข้อเสนอที่ดีกว่าสือวูหยาตอบกลับเอ๋ข้อเสนอที่ดีกว่างั้นเหรอเรื่องนั้นง่ายนิดเดียวก็แค่คืนตำแหน่งเจ้า ก็แค่คืนตำแหน่งเจ้าลัทธินักบุญโบราณกลับไปวิธีนี้จะดีกับพวกท่านทั้งคู่เองเจียไคไม่คาดคิดว่าสือวูหยาจะโผงผางแบบนี้นะครับหลังจากได้สติเขาก็ถามกลับอีกครั้งศาลาจินติงซานจะเข้ามาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของพวกเราชาวลัทธินักบุญโบราณงั้นเหรอเฮ้อพวกเราไม่เข้าไปยุ่งทำไมล่ะพวกเราเข้าไปยุ่งไม่ได้งั้นเหรอสือวูหยาตอบโต้กลับไปจูงกงเป็นศิษย์คนที่8ของจินติงซานนอกจากนี้เขายังเป็นทายาทของเจ้าลัทธินักบุญโบราณสู่เทียนหยวนอีกด้วยมันจะมีเหตุผล มันจะมีเหตุผลอะไรเลย อะไรกันที่จะทำให้พวกเขาเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องครั้งนี้ไม่ได้กันล่ะแม้ว่าเจียไคจะเตรียมใจไว้แล้วนะครับแต่เขาก็ยังตกใจกับคำตอบของซือวูหยาท่านจิตจะไม่ถามถึงเบื้องลึกเบื้องหลังหน่อยหรือท่านจิต แล้วทำไมข้าต้องทำแบบนั้นด้วยในสายตาของซือวูหยานี่คือเรื่องธรรมดานะครับ ที่พวกเขาจะต้องเข้าข้างพวกเดียวกัน <laughs> ไอ้แม่ เอาแล้วเอาแล้วเจียไคได้แต่ถอนหายใจเฮ้อข้ารู้แล้วข้าคิดเข้าข้างตัวเองไปข้าเคยคิดว่าจินทิงซานจะเป็นธรรมมากกว่านี้ช่างมันเถอะข้าหวังว่าจะเป็นแบบนั้นท่านเจ็ดหลังจากพูดจบเขาก็หันหลังเดินกลับไปช้าก่อนมีอะไรเหรอท่านเจ็ดเจียไครู้สึกรำคาญเขาเผลอนะครับขึ้นเสียง เพราะความรำคาญเมื่อกี้ไปศาลาจินทิงซานชัดเจนกับความชื่นชอบและความเห็นต่างถ้าหากท่านยังสงสัยเรื่องนี้ข้าสามารถเสนอเรื่องนี้กับศิษย์คนที่8ศิษย์น้องของข้าได้สือวูหยาพูดต่อแต่ข้าต้องขอเตือนท่านไว้นะการจะพูดจาอะไรที่นี่นะคือจินถิงซานไม่ใช่ลัทธินักบุญโบราณท่านควรจะละทิ้งความเย่อหยิ่งที่ไร้สาระแบบนั้นไว้จะดีกว่าถ้าหากอาจารย์ของข้าไม่สั่งการให้ต้อนรับพวกท่านโดยดีแล้วท่านในตอนนี้คงจะเอามาทิ้งท่านในตอนนี้ก็คงจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่แล้วแน่หลังจากพูดจบสือวูหยาเอามือไขว้หลังก่อนจะเดินจากไปเอาสิครับใครเจ๋งกว่าใครให้มันรู้กันที่นี่จินถิงซานนะโว้ย เจียไคสั่นไปทั้งตัวนะครับเขาเงยหน้าขึ้นมองหลังจากนั้นนะครับที่หลังของเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อเขาไม่มีความคิดที่จะครองลัทธินักบุญโบราณอีกต่อไปเขากลับไปที่ศาลาทางเหนือก่อนที่จะพยายามให้ใครบางคนส่งข้อความถึงสู้เทียนหยวนเจียไคต้องการที่จะออกจากลัทธินักบุญโบราณเมื่อสู้เทียนหยวนรู้เรื่องนั้นเขารู้สึกมีความสุขจนอดยิ้มออกมาไม่ได้เจียไข่ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้านั่นจะมีวันนี้ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าที่ชื่นชอบการเอาเปรียบผู้อื่นจะยอมสละอำนาจแบบนี้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แม่ไม่ยอมก็ลองดูครับ เวลาผ่านไป2 วันผ่านไปในพริบตาภายในศาลาตะวันออกของจินติงซานลู่โจลืมตาขึ้นครั้งนี้เขารู้สึกว่าจุดพลังลมปราณของเขาได้รับการเติมเต็มแล้วเขาฝึกฝนตัวเองนะครับจนถึงตอนนี้ก็สามารถสาธิตหนทางเพื่อที่ไปยังพลังอวตาร9กีบในตอนนี้พระเอกของเรายังอยู่ที่ขั้น8เหมือนกับคนอื่นนั่นแหละนะครับเขาจะใช้โอกาสนี้เป็นการสาธิตเผยแพร่รวมไปถึงพาตัวเองไปถึงขั้นพลังอวตารดอกบัว9กีบในคราวเดียวกันนั่นเอง สำหรับคนอื่นๆลู่โจก็แค่โชว์ของนะครับมีเพียงแค่ตัวเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ความจริงลู่โจพูดขึ้นมีใครอยู่หรือเปล่า ท่านปรมาจารย์ไปบอกให้พวกเขามารวมตัวกันที่ด้านนอกศาลาซะค่ะ ผู้ฝึกยุทธหลายคนนะครับที่อยู่ศาลาทางเหนือล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือตัวจากมณฑลทั้ง9แม้จะเป็นแบบนั้นแต่ที่นี่ก็ไม่มีใครเลยที่กล้าเสียมารยาทตอนที่อยู่ศาลาทางเหนือพวกเขามารวมตัวกันเพราะคำสั่งของจีเทียนเต้าหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นท่านปรมาจารย์ได้เชิญทุกท่านให้ไปที่หน้าห้องโถงใหญ่ค่ะเชิญด้านนี้ด้วย ผู้ฝึกยุทธหลายคนที่ได้ฟังก็ตื่นเต้นในที่สุดวันเวลาที่รอคอยก็จะมาถึงแล้วในขณะเดียวกันภาพตัดมาที่ด้านนอกของภูเขาทองจินติงซานผู้ฝึกยุทธหลายคนกำลังลอยอยู่บนอากาศพวกเขาพยายามสังเกตการนะครับมองไปให้ได้ไกลที่สุดในม่านพลังผู้ฝึกยุทธที่ไม่สามารถบินสูงได้พอทำได้เพียงแค่ส่ายหัวอย่างหมดหวังหลังจากนั้นไม่นานผู้อาวุโสทั้งสี่นะครับเลงลัวฟาลี่เทียนซูยูซูและหัวอูเต๋าก็มาถึงผู้อาวุโสทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผู้ ล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือผู้ออกท่องโลกกว้างมาก่อนต่อหน้าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายพวกเขาส่วนใหญ่นะครับเหมือนกับผู้ฝึกยุทธรุ่นน้องหลังจากนั้นไม่นานศาลาจินถึงซานนะครับ หลังจากนั้นไม่นานสาวกของศาลาจินทิงซานที่นอกเหนือไปจากยู่เฉิงไห่และยู่เฉิงหลงที่อยู่ในลูกดอกบัวแดงก็มาถึงกันจนครบเช่นเดียวกันเมื่อใดก็ตามที่สาวกคนใดมาถึงเราผู้ฝึกยุทธจะทักทายนะครับทันทีแม้จะเป็นสาวกระดับล่างอย่างฟานสงและโจจี้เฟิงก็เป็นเหมือนกับ และแม้ว่าจะเป็นฟานสงกับโจจี้เฟิงที่เป็นสาวกระดับล่างเหมือนกับคนใช้นะครับทุกคนก็ยังให้ความเคารพหลังจากนั้นไม่นาน ในที่สุดมีเสียงประกาศดังขึ้นท่านปรมาจารย์มาถึงแล้ว ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายต่างหันมองไปที่ทางตะวันออกอย่างพร้อมเพรียงแม้ลู่โจจะมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งโลกแล้วก็ตามแต่ถึงแบบนั้นก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสมองเห็นตัวเขา ทุกคนคาดหวังไว้ว่านี่จะเป็นโอกาสที่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์แห่งจินติงซานด้วยตาของตัวเอง และแล้วเสียงสะท้อนอันเป็นเอกลักษณ์ก็ดังก้องไปทั่วฟ้าทุกอย่างก้าวของลู่โจนะครับเกิดวงแหวนเวทที่เดินเขาเดินอยู่ในอากาศนะครับบนนั้นทุกคนต่างก็หันไปมองเหนือศาลาจินถิงซานและแล้วตอนนี้ก็จบไปเดี๋ยวเรามาดูกันในตอนหน้านะครับว่าลู่โจของเราจะไปถึงยังพลังอวตารโลกุตรกายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบได้หรือไม่มันจะล้มเหลว หรือเปล่ากับอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับถ้าล้มเหลวบอกได้เลยว่าลู่โจของเราเนี่ยไม่เพียงแต่สูญเสีย การ์ดพลังชีวิตหรือหลายสิ่งหลายอย่างไปนะครับเขาจะต้องเสียหน้าเสียบารมีทั้งหมดที่เคยสั่งสมและมีมาตลอดลู่โจของเรายังไม่ได้ไปถึงขั้น9นะครับเขาหวังว่าครั้งนี้จะทำให้ตัวเองไปถึงพลังอวตารดอกบัว9กีบที่แท้จริงได้เนาะก็ต้องมาช่วยลุ้นเอาใจช่วยกันเลยครับในตอนหน้าแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับเดี๋ยวไว้ถึงตอนมันๆจะเอาสลิปมาแปะให้นะครับสำหรับพี่วีรศักดิ์แล้วก็ตู้บุญเติมรวมไปถึงธนาคารออมสินและธนาคารกสิกรไทยขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน support เราในทุกๆช่องทางวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ